มื้อนี้ก็ประชุมกับคอนเฟิร์มสคริปต์นะครับ ว่าเราจะโชว์อะไร ดนตรีเวอร์ชั่นไหนนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่มีอยู่แล้วก็จะได้ประสานกับอาจารย์นักดนตรี จะได้เข้าใจตรงกันว่าเราเล่นโชว์นี้เวอร์ชั่นนี้นะครับ วางแผนกำหนดระยะเวลาซ้อมนะครับ ว่าเราจะทำอะไรช่วงไหน เริ่มต้นก็คือปฐมนิเทศวันที่ 1 นะฮะ ปฐมนิเทศวันที่ 1 วันที่ 8 นะครับ ก็จะเป็นการไหว้เวที หลังจากไหว้เวทีก็คือแดนเซอร์สามารถขึ้นซ้อมบนเวทีได้นะครับ นักดนตรีแล้วก็หมอลำก็จะเข้ามาวันที่ 20 สิงหาคมนะฮะ ในช่วงของประมาณวันที่ 8 กันยายนนะฮะ เริ่มที่สิมาซ้อมนำกันแล้ว ก็คือเอานักดนตรี นักร้อง แดนเซอร์ แดนเซอร์จากที่เปิดเพลงซ้อมใช่ไหมฮะ เปิดเพลงที่เป็นเวอร์ชันที่เฮาสิมาโชว์ เป็นของศิลปินที่เฮา คือเปิดเพลงอ่ะ เปิดมาสเตอร์เพลงซ้อม พอวันที่ 8 กันยาปุ๊บนะฮะ เราก็จะซ้อมใส่ดนตรีสด นักดนตรีแยกซ้อมแล้ว นักร้องแยกซ้อมแล้ว เอามารวมกันนะฮะ จากวันที่ 8 เป็นต้นไป เราก็เริ่มรัน เริ่มรัน เริ่ม มันก็สิเริ่มค่อยๆ แกะไป วันแรกมันอาจจะตะกุกตะกักเนี่ยนะครับ พอวันที่ อันนี้คือเป็นแผนคำนวณเวลา หลังจากนั้นมาก็ต้องเริ่มที่จะใส่ชุด เริ่มที่จะฝึกใส่รองเท้า นี่เห็นบ่ครับ ระยะเวลา 2 เดือนมันแป๊บเดียวนะฮะ กว่าจะเป็นผลงานให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ค่อยแกะทีละจุดนะครับ ใกล้มื้อเปิดวงมาจั่นจ้อเข้านี่ก็สิเป็นเริ่มแต่งหน้านะ มีการซ้อมแต่งหน้าด้วยนะครับ แดนเซอร์ก็จะแต่งหน้าประมาณ 3 วัน 4 วันนะครับ บ่รวมกับซ้อมใหญ่ เริ่มแต่งหน้านะครับ พอเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว เริ่มที่จะเห็นว่าภาพที่มันจะออกไปสู่สายหูสายตาของพี่น้องคุณผู้ชมเนี่ย มันจะเป็นแบบไหน ก็คือช่วงเริ่มซ้อมใหญ่ก็น่าจะประมาณในช่วงของวันที่ 18 19 20 21 นะฮะ ซ้อมใหญ่อีหลีนี่คือ 23 24 24 25 นะครับ ซ้อมใหญ่นี่หมายถึงว่าก็แสดงจริงเลย แต่งหน้าจริง นักร้อง นักแสดง หมอลำทุกคนจะต้องพร้อมและมีชุดใส่นะครับ ผู้ใดบ่มีชุดใส่มื้อนั้นก็สิถืกฮ้าย แต่ละปีนี่ก็ถือว่าเราไม่พร้อมนะ แดนเซอร์เรามาซ้อม 2 เดือนเนี่ยกว่าเขาจะเสร็จแต่ละอย่าง นักร้องเนี่ยมาแค่ร้องเพลงแล้วมาแต่งตัวให้ครบให้เต็มมื้อซ้อมใหญ่เนี่ย ถ้าไม่พร้อมนี่เจ้าโดนเลยนะครับ หลังจากนั้นซ้อมใหญ่ปุ๊บ 26 แล้วก็หยุดให้ เตรียมตัวนะครับ เพื่อที่จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 27 กันยายนนะครับ